ดูมันกระแทกดิพี่ปลานิลกระแทกมันเนี่ย ไม่รู้ แต่มันแปลกๆปลานิลปะเนี่ย ปลาช่อน โอ้โหไอ้เหี้ยตามมา ขนาดกอหลบๆมะเนี่ย เนี่ยแม่งกวนส้นตีนกัดแบบกวนส้นตีนอ่ะ เดี๋ยวเรามาซ้ำกันดีไหมครับบ่อลูกนี้ รอดูผลงานนะครับ เนี่ยผมมันจะไม่กินมันก็ไม่กินเนาะ โดนแล้วครับ ไม่รู้นะ แต่กัดเบาหวุงเลยนะ ก็ ไซส์ทั่วไป ยังไม่บอส อุ้ยก็พอได้นะ โอ้ยเกือบบอสนะ โล โอเค ขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปใหม่ ตามตามตามมันตามมันตาม เหมือนผมเลย แม่งตามเหมือนผมเลยอ่ะ ใช้ดีนะตัวนี้ อืม
เอาอยู่มาปะวะ
เอามา เดี๋ยวผมต้องเลี้ยงก่อนนะ อืม โอ้ยบอส
ยังไม่บอก
อ๋อน้องน้องบอส
น้องบอสเลย
เออมันกินกระดีเหมือนกันนะพี่ อืม อุ้ย
ปลาช่อนหรืออะไรวะเนี่ย
แรงดียิบหอย
โอ้โหไม่โตนะ
แรงมันดีพี่ปลาที่เฮ้ย อยู่น่ะ อยู่ เดี๋ยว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  แม่งโดดออกซะงั้นน่ะ
เดียว
อย่าหลุดแล้วหรือเปล่า
ยัง
โอ้ยใครบอกไม่ใหญ่
ฮะ
ใครบอกไม่ใหญ่
ใหญ่ก็เหรอ
ได้อยู่
ปลาตัวขนาดนี้มานี่ว่ะ
ไปรถแพครับ อันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง ประมาณเที่ยงแล้วกัน สิบโมงสี่สิบห้า เทสไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูปลาแต่ละตัว อันนี้เดี๋ยวพี่พอเขาเปิดเป็นคลิปซ้ำนะครับ ไปรอติดตามชมกันเอาว่าจะยังไง เดี๋ยวไปรอชมปลารวมหน่อยครับ ไป ปลาเทสเที่ยงนะครับวันนี้ดูไซส์ โอเค บ๊ายบาย